เดือดมากครับสำหรับราคา Nissan Serena C ยี่สิบแปด e-Power นะครับประกาศราคามาแล้ว หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท แบบนี้ขายกระจายครับ เพราะว่านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น คุณภาพนี่แบบอย่างเนียบเลยนะ แล้วก็รถเนี่ยมันเป็นที่ต้องการเนาะก็คือ MPV ไซส์ขนาดกลางประตูสไลด์นะฮะแล้วผมเคยลองขับแล้วบอกเลยว่าถ้าราคานี้ซื้อได้เลยนะฮะนี่คือ Serena ตัวใหม่นะครับเป็น ซี บี ยู จากประเทศญี่ปุ่นโอ้โหเดือดๆนะฮะแล้วก็ใช้เครื่องยนต์นะครับเบนซินแก๊สโซลีน หนึ่งจุดสี่ ลิตร สาม สูบนะครับปั่นไฟแล้วก็ได้มอเตอร์ขนาดใหญ่นะฮะรหัส อี เอ็ม ห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดมหาศาล สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร แบบนี้ก็คือนั่งกันเนี่ยเป็นครอบครัว ห้าถึงเจ็ด คนก็ยังวิ่งลอยๆนะครับและ e-power เนี่ยก็คือใช้มอเตอร์อย่างเดียวนะฮะวิ่งแบบมอเตอร์ไฟฟ้าเลยขับขี่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟเท่านั้นไม่มีชุดเกียร์ในฝั่งเครื่องยนต์มาจับกับเพลาขับของล้อคู่หน้านะครับใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับอย่างเดียวนะเป็นอะไรที่เมืองนอกเขาชอบนะครับก็คือมีเรื่องของความแรงเนี่ยแรงมาเลยนะครับเพราะว่าวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแรงบิดสูงสุดไม่ต้องรอรอบเลยนะครับตั้งแต่ออกตัวแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่าใช้เครื่องยนต์เนี่ยรอบไม่ต้องสูงโดยเฉพาะเวลาใช้งานในเมืองเครื่องยนต์ก็จะฉีดน้ำมันสเปรย์เบาๆแล้วเวลาเดินทางไกลนะครับก็มีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ทำหน้าที่เก็บประจุไฟฟ้าจ่ายมาที่มอเตอร์ส่วนเครื่องยนต์ก็แรลลี่รอบขึ้นมาแต่ก็ยังแบบไม่ต้องไปถึงกับ peak นะฮะก็ปั่นไฟให้มันเพียงพอแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับก็อยู่กับ e-power มาตั้งแต่แรกแล้วสำหรับรถไซส์ใหญ่นี่ แล้วก็หน้าตาเท่มากโอ้โหเดือดนะฮะราคานี้ซื้อได้เลยนะครับ ไม่คิดว่ามันจะ ล้านเจ็ดถูกไหมเอ่อล้านเจ็ดก็ไม่ถูกเนาะแต่ยังล้านเจ็ด ซื้ออะไรได้นะฮะรถ Nissan ไม่แพงอยู่แล้วนะอย่างเช่นตัว Nissan Terra เขาก็ยังล้านห้าล้านหกแต่ถ้าเกิดเป็น PPV SUV ของค่ายผู้นำตลาด ล้านเจ็ดคุณได้แค่ขับสองนะช่วงล่างไม่ firm ไม่สปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ trim แบบสปอร์ตแล้วนะครับ แต่วันนี้พออายุเราเปลี่ยนนะฮะอยากได้ความสบายความคล่องตัว เฟี้ยวมากอ่ะเนี่ย เรื่องของประตูสไลด์เนี่ยจุดขายเขาเลย ลูกเล่นเบาะโอ้โหอย่างเฟี้ยว เลื่อน เข้าออกได้นะครับจะให้คนเดินทะลุตรงกลาง หรือ ให้เขาแบบเข้าจากฝั่งนี้ก็ได้นะครับด้านหลัง แต่แค่จะบอกว่าถ้าคุณจะต่อแล้ววาง car seat อะไรเงี้ย baby seat นะครับ child seat ทำได้ ได้ทั้งเลื่อนหน้าและเลื่อนหลัง แล้วก็โต๊ะเบาะนั่ง Serena e-Power นี่เฟี้ยวเลย ที่วางแก้ว อยากลองขับ อยากลองขับทำไมนะ เคยขับแล้ว เพราะว่านำเข้าจากญี่ปุ่นอยู่แล้วนะ แล้วก็แบตเตอรี่ นะอยู่ใต้เบาะนั่งคนขับ มีช่องระบาย ตัวความร้อนของแบตเตอรี่นะครับ ใช้ ลมเย็นแอร์ในห้องโดยสารเนี่ยมาช่วยระบาย เนี่ย ราคาดีครับ ไฮไลท์ เซเลน่านะฮะ นี่ ประตูเปิดสอง step เปิดเฉพาะ กระจกบานหลังก็ได้หยิบของ แต่ถ้าเปิดทั้งหมดเป็นไง ถ้าของมันแน่นมันอาจจะกลิ้งลงมา เนี่ยแล้วเปิดแค่นี้แล้วหยิบได้นะครับ เปิดทั้งบานอ่าเปิดทั้งบาน แบบนี้ นี่ฮะ รถเป็น เจ็ดที่นั่งครับ หัวหมอน เจ็ดตัวนี่อยู่นี่นะครับ มีที่เก็บ แต่ถ้าเกิด เขาเรียกว่าถ้าเกิดคุณเอาหัวหมอนมาใส่หรือเอาของมาเทิร์นกันเยอะๆ ก็ใช้กล้องนะครับ กล้องมองหลัง แทนกระจกมองหลังได้ หัวงานญี่ปุ่นนะฮะเนียบอยู่แล้ว น่าใช้เลยราคานี้ เนี่ย มันเลยมีอ่า โช้คค้ำผ่อนแรงถึงสี่ตัว เพราะว่าของตัวนอกเนี่ยเป็นของกระจกบานหลัง และตัวใหญ่เป็นของประตูทั้งบานนะครับ เนี่ย เดือดจัดเลยดูพวงมาลัยสวยมาก คือมันไม่ walk through ซะทีเดียวแต่ก็ข้ามไปได้นะ เนี่ย มันมีถาดวางของอยู่เพราะว่ามันเป็นชุดแบตยาวเลยแบต หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด กิโลวัตต์อาว บอกจะได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลย ประหยัดกว่าพวก Eco Car อีก นี่ e-Power ครับ กองอยู่ข้างบน นะ แบต หกสิบ แอมป์ เนี่ย on ระบบ แต่เครื่องยนต์เนี่ยทำหน้าที่ปั่นไฟ แล้วก็เอาไฟไปเก็บที่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่อยู่ในรถ งานญี่ปุ่นครับ ง่ายๆ แต่ทนเนียบสไตล์ญี่ปุ่นแน่นอนครับ สีต่างๆ งานประกอบนี้เนียบเลย เดี๋ยวตัวนี้น่าใช้ อ่ะมาดูตัวจริงกันได้ แต่ผมว่าก็ยังไงต้องสีขาวนะ เขาเอาสีนี้ขึ้นมาโชว์ เพราะว่ามันดูล้ำดูหรูนะ ที่นู่นมันจะมีรุ่นที่เรียกว่าอ่าเหมือน ลูซิออน คือมันเป็นเกรดที่แบบ trim ที่สูงกว่า Highway Star แต่มาพร้อมตัว ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัตินะ แล้วก็มีเกรด All Tech อะไรอีกนะ แต่ราคามันก็จะไปไกล ตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่น แล้วได้สเปคแบบนี้มี Adaptive Cruise Control มีทุกอย่างเลยนะครับ แล้วขายในราคาแค่ หนึ่งหกเก้า ถือว่าน่าเล่นครับ ยังไงใครที่สนใจนะครับไปย้อนดูคลิปรีวิวได้นะครับวันนี้ยังไม่ได้ขับแต่ผมเคยขับมาแล้วเมื่อ ปีกว่าๆนะฮะบอกเลยว่าโอ้โหขับดีชอบเรื่องของอัตราเร่งถามว่าสู้รถไฟฟ้าได้ไหมคือเรื่องความประหยัดมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วไฟฟ้าเนี่ยมันเสียบปลั๊กใช้ไฟจากไฟฟ้าเนาะ ถ้าเป็นไฟฟ้าจีนแล้วทำประตูสไลด์การขับขี่ก็ยังสู้ เซเลน่า e-Power ไม่ได้นะครับยังสู้ไม่ได้นะก็มันก็จะมีข้อดีข้อด้อยต่างๆแต่ถ้าเกิดเอาความง่ายไปเที่ยวครอบครัวนะครับเจอปั๊มน้ำมันตรงไหนเราก็เติมไม่เต็มถัง แล้วมันทำได้ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรผมก็ถือว่ามันก็ประหยัดมากแล้วนะแต่ขับจริงอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นมันอยู่ที่โหลดบรรทุกด้วยเนาะมาชมตัวจริงได้นะครับแต่วันนี้เขาขายคู่กันนะฮะถ้ามาเดินในบูธเนี่ยจะเห็นว่า ตัวนี้ตัวใหม่รหัส โมเดล ซี สองแปด นะครับแต่ ซี สองเจ็ด ประกอบมาเลเซียก็ยังขายอยู่แต่ช่วงแรกเนี่ย ถ้า ซี สองแปด เขานำเข้าจนเต็มโควต้าแล้วทางมาเลเซียพร้อมแล้ว ในเรื่องการประกอบก็ ซี สองแปด เขาก็อาจจะ มาประกอบที่มาเลครับเนี่ยคู่มันเป็นแบบนี้ นะฮะ อย่างคันนี้นะครับ ซี สองเจ็ด เนี่ย หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะฮะตัวใหม่ หนึ่งล้านหกแสน เก้าหมื่นบาท คนละโลกกันนะตัวนี้ก็ยังสวยนะตอนมันอยู่คนเดียวนี่สวยนะแต่พอมาเจอ ตัว ซี ยี่สิบแปด เข้าไป โอ้โห ตัวใหม่นี่ล้ำตัวเก่าก็ยังมีความหรูอยู่เป็นเครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรนะฮะเป็นเครื่องฉีดตรงด้วยแรงมากเกียร์ ซี วี ที นะครับ อ่ะก็ชัดเจนนะครับวันนี้ก็คงแบบ จบที่ทีนะใครที่อยากรู้ราคาจะได้ตัดสินใจได้นะครับคันนี้ล้านเจ็ดคันนี้ล้านสี่กว่าส่วนรถขายอื่นของ Nissan นะครับก็ Kicks e-Power อ่ายังมีอยู่นะครับแคมเปญโปรโมชั่นลองสอบถามกันได้นะครับตัวนี้ก็เป็น e-Power ก็ได้ในเรื่องของความสนุกในการขับขี่เพราะว่าวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ Nissan Almera เครื่องเบนซินพันเทอร์โบ นะครับ รถกระบะก็ยังขายอยู่ Nissan Navara เนี่ยเครื่อง สองจุดสาม ลิตร twin turbo ขับมันมากนะฮะ ตัวนี้ขับมันมากคันนี้แต่งโชว์นิดหนึ่งนะครับ เดือดๆเลยนี่ฮะ เรื่องของ e-Power นะครับ ก็ มาดูตัวจริงกันได้นะครับส่วนรีวิวทดลองขับสเปคไทยยังก่อนแต่ถ้าใคร คันรอไม่ไหวไปดูคลิปที่ผมขับที่ญี่ปุ่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับยังไงต้องมาชมตัวจริงนะครับสำหรับ Nissan Serena e-Power รหัสโมเดล ซี สองแปด เปิดตัวและเคาะราคาแล้วในงานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ช่องของเรา DriveAutoBlog นะฝากติดตามด้วย YouTube Facebook TikTok Instagram กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ